กายกับช้าง Cold Brew Cool Club กับเรือให้กับ
ค่ะ
Exclusive Party
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเนาะ เพราะว่าเราก็ เป็นสายปาร์ตีในระดับหนึ่ง <chuckles>
เออ
อะไรคุณใช่ไหมสายปาร์ตี้
ไม่แหม อย่ามาคุณ
เออ
ก็ ก็อยาก อยากเข้างานแล้วค่ะ น่าสนุกดีอะ
เออจริงๆแล้วมันพองานปาร์ตี้ที่มันมีการล่องเรือด้วยอะไรเงี้ยเราแบบว่า
ที่จริงเราไม่เคยแบบลงเรือปาร์ตีแบบนี้มาก็นานมากเหมือนกัน
เออ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีโอกาสล่องเรือปาร์ตี้ครับ
เออ
ค่ะ
ก็นะ
แต่ก็ชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบบรรยากาศมันดี Vibe มันจะแบบ มันจะไม่เหมือนเวลาเราปาร์ตีปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็ได้ feel
ใช่
แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยมีสองฝั่ง
ได้ฟีลแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วช่วงนี้ก็แบบว่าสิ้น สิ้นปีแล้วอาจจะอากาศดีขึ้นนิดหนึ่ง
เออ จริงๆไปป๊อกกับมาร์กี้ไม่ได้ออกงานคู่กันนานหรือยังฮะเออไม่ได้เจอกันเลย
อุ๊ย ก็นานนะตั้งแต่ประมาณสิงหา จำไม่ได้ใช่ไหมคะ?
คือเอาจริงๆใช่หลังๆหลังๆความจำจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผม
เออ
ชอบลืมหลายๆอย่างจำไม่ได้จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่างานอะไรด้วยซ้ำครั้งสุดท้าย
งานหนัง
งานหนังอะไรครับ อ๋อ
โอเคจำได้ยัง
โอเคจำได้ละ
คือนานคือนานมาก
จำได้ละ
ลืมจริงๆ
เออ
ยังจำได้ใช่ไหม?
จำ
เป็นไงพอกันได้มาได้กลับมาทำงานแบบว่าได้ออกงานคู่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับงานในวงการอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆถ้าให้พูดตรงๆก็คือทำด้วยกันมันก็ดีอยู่แล้วเราอุ่นใจไปไหนก็ไปด้วยกันคุยเล่นอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็มีความสุขดีครับชอบครับไปด้วยกัน
ไม่เหงาดีอะค่ะ <chuckles>
อย่างอย่างก่อนหน้านี้เหมือนพี่กี้เองก็ขึ้น story มาว่าพี่ป๊อกบ่นเรื่องเที่ยวว่าเราแบบเที่ยวเก่งอะไรเงี้ย
เหรอ
เที่ยวเที่ยวกลางคืนอะใช่ไหม
เที่ยวเก่ง
จำไม่ได
อันนี้ผมพูดได้
้
อ่าอันนี้จำได้ไหมฟองอันนี้จำได้ไหม
อ่ะพูดเลยค่ะ อ่ะ
ทำไมทีอย่างงี้จำได้คะคุณพี่
คือ คือ อันต้องยอมรับว่าผมก็ ตกใจครับตกใจเหมือนเพิ่งมารู้จากผู้หญิงคนนี้จริงๆเนี่ยไม่ไม่ไม่นานมานี้เอง
อ๋อเหรอ
ใช่เพิ่งรู้ว่าเขาเนี่ยเขาโหดกว่าผมเยอะ
บ้า
ใช่เขาโหดกว่าผมเยอะมากแล้วก็ผมรู้สึกว่า อยู่มาหลายปีนี่ทำไมเราเพิ่งมาเห็นเขาในแบบนี้แต่ไม่ใช่ไม่ชอบนะชอบ
อ่าฮะชอบ
จริง
รู้สึกว่ารู้สึกว่าแบบว่าดีมันดี
มันดูเป็นแม่เสือสาว
เออ
ผมว่ายิ่งกว่าแม่เสือสาวอีก
รีรีวิวคำว่าโหดหน่อยค่ะมันยังไง
อะไรนะครับ
รีวิวคำว่าโหดหน่อยมันยังไง
ก็ได้เยอะค่ะได้เยอะ เรียกว่ารับได้เยอะกว่าหลายๆคน
เออ
รับได้เยอะกว่าผู้ชายหลายๆคนด้วยซ้ำ
เออ
แล้วก็สำหรับผมด้วยซ้ำนะครับรับได้เยอะกว่าผมด้วยซ้ำ
เออ
โมโม moment ไหนที่เรารู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์สำหรับเรา
ใช่ มันก็จะมีหลายๆ moment ที่ผมไปช้ากว่าแล้วผมก็ไม่ไม่เห็นเขาในร่างเนี้ยฮะ
อ่า
คือคือไปแล้วแบบว่าอืม
เบา ๆ หน่อยก็ได้นะคะ
แล้ว อ๋อ
พี่กี้แล้วทำไมมันเพิ่งเพิ่งจะมาปรากฏ
ทำไมเพิ่งมา
ไม่ใช่ นี่ไงถึงได้บอกเขาอะความจำไม่ดีแน่เลย
อ่า
เพราะแต่ก่อนตอนสมัยจีบกันก็ไปข้างนอกกันบ่อย กันก็ไปเที่ยวกับเพื่อนคุณก็บ่อย
แต่ไม่ขนาดนี้ไง
เออ
ก็อาจจะรู้สึกเกรงใจเพื่อนเขาหรือเปล่า
สมัยจีบไม่เคยเจอแบบ สมัยจีบไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคยเจอร่างนี้
เท่าที่ผมจำได้
อ่า
ครับจำไม่ได้เลยครับว่าว่าเคยเห็นแบบนั้น
จะไม่บ่อยจะไม่บ่อย อะไรอย่างงี้ ใช่แต่ว่าถ้าอยู่กับเพื่อนเราก็จะ
และอันนี้มัน
อ่า
อีกร่างหนึ่ง
แล้วช่วงนี้มันช่วงนี้มันสนุกมันว่างหรือยังไงพี่กี้มาถึงว่าได้ปล่อยใจหรือ
เริ่มตัวแล้ว
ช่วงนี้มันเป็นสิ้นปีมันก็จะช่วง festive นิดหนึ่งแล้วก็ลูกไปโรงเรียนแล้ว
ว่า อ่า Celebrate นิดนึง อ่า
นะคะ
อย่างพี่ป๊อกเองมีห้ามไหมครับหรือว่าแบบมีห้ามไหมหรือว่าเขาไปด้วยก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ไม่ห้ามไม่ห้ามก็เอ่อผมว่าโตแล้วครับมีความรับผิดชอบแล้วก็ดูดูตัวเองกันได้แต่หลายๆครั้งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเลยหรือรู้สึกสะใจในใจเล็กๆเนี่ยนะครับก็คือตอนที่มาถึงบ้านแล้วก็ได้เห็นช็อตที่แบบว่า
จริง
เขาไม่อยากให้เห็น
เออ
ช็อตเด็ดกีฬามันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดผมผม
หมายถึงหลังจากที่พี่กี้กลับมาจากที่เที่ยว
ผมได้แต่ถ่ายวิดีโอครับ
อ๋อ
เก็บไว้เป็นหลักฐานให้เขาเห็นว่าเนี่ย
เขาไม่เคยช่วยอะไรกี้เลยที่บ้านเวลากี้กลับมาสดสเซ
คือมันมีมันจะมีการโวยวาย
คือมาแบบไม่มีสติเลยใช่ไหม
เขาจะเขาจะหยิบกล้องมาถ่ายไม่เราจำตัวเองได้แต่เราแค่คุมตัวเองไม่ได้นิด
อ่า
อ่า
นึง
จะมีโอกาสได้เห็นช็อตนี้ในป๊อกกี้ on the Run เลย
มัน on ได้ไหม ไม่แน่ใจ
แต่มีฟุตอยู่ใช่ไหมพี่ป๊อกมีฟุตอยู่
อะไรครับ ในมือถือเนี่ยแหละครับผมมีผมมีผมมีเลย
เออ
พอพอตอนเช้าเราตื่นมาพี่กี้เราเห็นคลิปแล้วเราแบบยังไง
คือกี้อะจำได้แต่แบบคืนนั้นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตื่นมาตอนเช้าบอกว่าเธอไม่คิดที่จะแบบว่าดูแลฉันจนไปถึงห้องหรือแบบว่าเออทิชชงทิชชู่หรืออะไรสักนิดนึงไม่มีเลยเหรอ
อ่า อ่า
มีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็หยิบกล้องมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
หยิบกล้องก่อน
จ้ะ
แล้วเราจะต้องไม่
ที่ถ้าพี่ happy เราก็ happy
คือคือกินอะไรไปอ่ะเราเห็นหมดเลย
เออ
ใช่เพราะว่าออกมาหมดเลย
เออ
เนี่ยอย่างอย่างพี่กี้เองเที่ยวอ่ะมันสุดเหวี่ยงขนาดไหนเต็มที่ขนาดไหน
มันแล้วแต่ว่าเราอยู่
สุดสุด
เช้ายันเช้ายันเช้าไหม
สุดครับพี่สุดจริง
สุดจริง
เออ
ใช่ ผม
ไม่ที่จริงเราก็มีไปไปบ้างแต่แค่ว่าอาจจะแบบว่า เป็นที่ที่คนไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างงี้มั้งแต่อันนี้แบบก็ไปที่ที่แบบ
อืม
คนเยอะหน่อยอะไรหน่อยไม่เออไม่ไปที่ลับแล้วเหนื่อย
เกี่ยว
ไป
เกี่ยวไหมกับช่วงก่อนหน้านี้เราก็ต้องมาเป็นคุณแม่ด้วยดูแลทำงานหนักตั้งแต่เด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลูกอันนี้ก็กลับมา
โอ้ใช่แต่ก่อนคือแต่ก่อนเราทำงานเยอะแต่ถามว่าแต่ก่อนทำงานเราก็มีไปนะแต่แค่ว่าแบบมันอาจจะเหวี่ยงมากไม่ได้เพราะวันรุ่งขึ้นเรามี
อ่า
ต้องขาย
งานที่ต้องรับผิด
อ่า
ของ
เออ
ชอบนึกออก
เออแล้วพอมาเป็นคุณแม่ล่ะ
มันไม่ได้มีอะไรต้องรับผิดชอบเยอะ
แต่เรื่องเที่ยวนี่ก็คือแบบไม่ได้ไม่เคยเป็นปัญหากับคู่เราเลยใช่ไหมพี่ไม่
ขอขอทีครับพี่โทษทีครับ
ทุกเรื่องคู่ไม่เรื่องเที่ยวไม่ได้เป็นปัญหากับคู่เรา
เขาบอกเป็นปัญหากับคู่ไหม
เวลาไปเที่ยวเหรอ
อืมไม่ไม่มีใครห้ามใครแบบไปก็ไปกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยว อืม คือของผมเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าสายจริงๆเป็นคนละสายปาร์ตี้เหมือนกันแต่ปาร์ตี้คนละสายพูดถึงว่าดื่มคนละแบบ
อ่า
ก็ต่างคนต่างเหมือนจะรู้ limit ของตัวเองอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ไม่ค่อยห่วง
พี่กี้เผาพี่พี่ป๊อกหน่อยว่าจริงๆเขาดุไหมหรือว่ายังไงเวลาเขาปาร์ตี้
เขาก็จะบอกเบาๆวันนี้เบาๆใช่เบาๆน้อยๆชิวๆนะชิวๆคำว่าอะไรวันนี้ชิว
อ่าใส่ soft เหรอ อ่า อ่า
ไม่มีอยู่จริง
ชิวๆแปลว่า
ๆว้าว
แล้ว
ช
แล้วใคิรจะ support ใครเวลา
วๆ
chill ขนาดเนี้ย
ก็ก็ถ้าใคร
โอ๊ย มันเหมือนรู้
เลยเลยป้ายไปแล้วอีกคนนึงก็ต้องยั้งละครับใช่
ใช่ ใครแซงอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องช่วยยั้ง
แล้วส่วนใหญ่เป็นใครที่ต้องอยาก
อืม
สลับกัน
อ่ามีตกมีตกลงกันก่อนหน้างานไหมคะ
คิว
มัน
ไม่
ม เอ่อ อยู่ เรา เราดูตามสถานการณ์
ครับแล้วกัน
เออ
ขอขออนุญาตถามให้
ครับ
ให้พี่กี้ออกมาแก้ข่าวหน่อยว่าเพราะว่าส่วนมากพี่ป๊อกเขาจะโดนมองว่าชอบมีแบบสาวๆมาพัวพันมาอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อ
่
กี้ กี้ไม่จำเป็นต้องแก้อะไรนะอืม
เออ
ใช่ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เราไม่จำเป็นต้องพูดอะ ให้ ให้คนดูเขาดูเองดีกว่า
เออ เออ พี่กี้มีการรับมือยังไงเพราะว่าคือเหมือนลูกเราก็โตแล้วเหมือนโอเคครับลูกอาจจะได้เห็นได้เจอได้อ่าน
โอ้ลูกยังไม่ยังไม่ลูกเด็กมากยังไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้น
ตอนนี้เขาเด็กเขาอาจจะแบบยังไม่ได้ดู
เออ
ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่อง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าแบบโตขึ้นแล้วเขาอาจจะแบบมีเห็นมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะ เขาก็ต้อง <tsk> เขาก็ต้องคิดเองเป็นในระดับหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องสอนลูกให้คิดเองเป็นในระดับหนึ่งด้วย
เออ
แล้วก็เขาก็ต้องรู้ว่าพ่อเขาเป็นคนยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ข่าวทั้งหมดมันมีผลกับความรู้สึกของตัวเองบ้างไหมกี้
มีไหมเหรอ จะบอกว่าไม่มีเลยมันก็อาจจะแบบไม่จริงนะ อาจจะสตรอเบอร์รี่ไปนิดหนึ่ง แต่ว่า เอ่อ แต่มันก็มาแล้วมันก็ผ่านไปอะค่ะ
เออ
เคยเคยแบบจับเข่าคุยกันไหมฮะพี่กี้กับพี่ป๊อกว่าแบบมันมีข่าว
เออเออว่าข่าว
มีแต่จับมือคุยกันครับ
เออไม่เออ ไม่ถามไหมพี่ป๊อกว่าไอ้ข่าวนี้จริงไหมไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๊อกเคยเจอไหม
ร้อนจังเลย ว้าว
เออ
อะไรนะคะ
เคยแบบข่าว
พี่ป๊อกเคยเจอไหมแบบพี่กี้พี่กี้ถามว่าเอ้ยข่าวนี้จริงไหมไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวนี้จริงหรือไม่เออ
มีไหม
พี่ พี่ไม่เคยถามอะไรแบบนี้เลย
ไม่ ไม่ค่อยอะ ไม่ค่อย
อืม
คือเรามั่นใจในในพี่ป๊อกมาก
เออ
ไม่ใช่หรอก แค่ว่าบางอันมันแบบว่า
อ้าวไม่มั่นใจเหรอ
<laughs>
<chuckles> ไม่ใช่หรอก แค่แบบว่าบางอันมัน มัน เหมือนมัน เขาเรียกอะไร มันไม่ได้ มันไม่ได้ใกล้เคียง อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
มันไม่ได้ใกล้เคียง ถ้ารู้อาจจะรู้ก่อนข่าว
เออ
ไม่ต้องรอให้ถึงข่าว
ไม่ไม่กังวลว่าเขามีเจตนาไม่ดีกับครอบครัวเราหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่ต้องมาสร้างความปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เอ่อ <tsk> เราไม่รู้เจตนา เราไม่สามารถบอกได้ว่าแบบเจตนาแบบของ ของ ของ ก เอ่อ คนที่ให้ข่าวแบบเป็นอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขี้เกียจเอามานั่งคิดว่าเจตนาของใครแบบคืออะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย เหนื่อย
อย่างอย่างตัวพี่ป๊อกเองเนี่ยความแบบเป็นผู้ชายเนาะแบบว่าเราตั้งใจที่จะทำให้แบบภรรยาเราสบายใจยังไงบ้างเพราะว่าจริงเราไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าแบบเป็นความตั้งใจ
โอ้ผมว่าผมว่าเราเราผมไม่ได้นึกพูดตรงๆไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลยครับแล้วก็อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็ ตารางงานทุกอย่างก็แชร์ด้วยกันนอนสี่คนด้วยกันทุกวันมันก็ไม่ไม่รู้จะคิดอะไรครับ
จริงๆคู่เราแบบว่าก็เป็นคู่ที่แบบว่าน่ารักแล้วมีคอนเทนต์ให้เราเห็นตลอดจริงมันมีเคล็ดลับในการดูแลกันไหม
เคล็ดลับในการดูแลกัน ไม่มีหรอก แหม มันไม่ได้ ทุกอย่างมันไม่ได้สวยแบบว่าเหมือนแบบ คือทุกคนก็มีทั้งหัวเราะ มีทั้งร้องไห้ คู่เราก็เหมือนกันน่ะ มันก็มีทั้งยิ้ม มีทั้งหัวเราะ มีทั้งร้องไห้ มันก็ส สลับไปแบบเหมือนคู่ปกติทั่วไป เราไม่อยากให้คนคิดว่าแบบว่า โอ้โหแบบเห็นแล้วมีแต่เรื่องดีๆ สวยทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันความจริงนะทุกคนมันก็ต้องมีแบบเรื่องที่ดีและไม่ดีผสมกันไปแต่ถามว่ากี้แบบมานั่งแบบร้องไห้คนเห็นไหมมันก็คงไม่แบบมาร้องไห้หรือพี่ป๊อกจะแบบว่ามาแบบอารมณ์เสียให้คนเห็นไหมรำคาญเมียอย่างเงี้ยมันก็คงไม่นึกออกไหมคะมันแต่ถามว่าทุกทุกคนมันมีเป็นปกติ วันที่ทะเลาะกันก็มีวันนี้เพิ่งงอนกันไปนิดนึง
วันนี้ วันนี้ก่อนมาก็เขาเพิ่งงอนผมไป เพราะว่าผมดูซีรีส์แล้วไม่รอเขา
ดูซีรีส์แล้วไม่รอ
จะครบรอบแต่งงานอีกครั้งแล้วด้วย
ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้
จำได้ไหม
อ๋อพรุ่งนี้ครับครบรอบ
ชอบลืมอ่ะ
ครบรอบหกปี
โอเคครับ
ยี่สิบแปด
ยี่แปดใช่ไหมยี่แปด
แปดครับ
แปดค่ะแปด
แปดเป็นวันที่เอ่อจดทะเบียนกัน
เตรียมหรือยัง
มีแผนยังไงไหมคะปีนี้
ไม่ได้เตรียม มันทำงานอ่ะปีนี้คือพี่ป๊อกไปทำงานคอนเสิร์ตต่างจังหวัดที่ทำงานกรุงเทพ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ